ໄມ້ເປັນຊະນະໃດ ເປັນຊະນະນາງ ແລ້ວກໍມີພົດໄວ້
ເປັນອັນນັ້ນ.
อาจจะมีพวกบางทีมันมีครูบาอาจารย์มาภาวนานะ
ຖ້າເບິ່ງ
นี่ก็ว่าเลาะมาภาวนาคืนนึง
ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າມາຈຳສິນ ຫຼືວ່າ
ไปหอพระบาท
ມາປະຈຳສິນພາວະນາເນາະ.
ປະຢັດ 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 ຕ້ອງສາມເທື່ອລະວະ.
ໂດຍ ອັນນີ້ອາຈານນະ ອາຈານ.
ຢູ່ໃກ້ຕີນ. ໂອ້ຍ ອາຍຕວດໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫອມເລີຍ
ຫອມເລີຍໄດ໋.
ຫອມຄັກ ໄດ້ກິນແລ້ວ.
ສະບາຍດີປີໃໝ່ເດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາຄລິບລົງໃຫ້ເບິ່ງຫຼາຍມື້ແລ້ວເນາະ, ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາຢູ່ໃນປ່າພີ່ນ້ອງ, ມາຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ມື້ນີ້ກະມາກັນຫຼາຍຄົນຢູ່ເນາະ. ນັ້ນແມ່ນທີມງານຂອງເຮົາ. ດຽວເຮົາຈະແວ່ເບິ່ງແຖວນີ້ກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນຖ້ຳທະຫານເກົ່າ. ດຽວເຮົາຈະລົງໄປເບິ່ງ. ທີມງານເຮົາກໍມີບ່າວໄກ່ມານຳເນາະ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີປີໃໝ່ທຸກຄົນ.
ຖືວ່າເປັນກຽດມາຢ້ຽມເຢືອນຊ່ອງເຮົາເນາະມື້ນີ້. ແລ້ວກໍມີພໍ່ບ້ານດອງນຳ ບ່າວແອດ ບ່າວຜູ້ໄທເພິ່ນກໍມາ. ດຽວເຮົາຈະລົງໄປເບິ່ງຖ້ຳຢູ່ລຸ່ມພີ່ນ້ອງ. ມັນເປັນຖ້ຳທີ່ເປັນໂຮງໝໍທະຫານເກົ່າ ເວາະໃສ່ສະໄໝສົງຄາມໂລກເນາະ. ມັນເປັນຖ້ຳນະ ກໍເລົ່າຕໍ່ກັນມາ. ດຽວເຮົາຊິລົງໄປເບິ່ງຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນຊິເປັນຖ້ຳໃຫຍ່ສ່ຳໃດເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນຄັ້ງແລກທີ່ໄດ້ມາເບິ່ງຖ້ຳນະ.
ຖ້າວ່າມີສິ່ງໃດ
ໂອເຄທຸກຄົນ ຖ້ຳທີ່ວ່ານະ ຖ້ຳໂຮງໝໍທະຫານເກົ່າກໍແມ່ນຖ້ຳໂຕນີ້ເນາະ ຄ່ອນຂ້າງເລິກນະ. ຄວາມກວ້າງຄວາມຍາວນີ້ປະມານ ຍາວນີ້ປະມານ 40 ແມັດ 40 ແມັດເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເບິ່ງຖ້ຳໃນຫັ້ນເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ເຮົາຄິດວ່າຍັງບໍ່ແມ່ນ ເພາະວ່າຖ້ຳທີ່ເຂົາເວົ້ານີ້ບັນຈຸຄົນໄດ້ຄ່ອນຂ້າງຫຼາຍນະ. ດຽວເຮົາຈະລົງໄປເບິ່ງຢູ່ພຸ້ນຄືເກົ່າ. ຕອນນີ້ກໍຢູ່ເທິງດ່ານ ຢູ່ເທິງດ່ານເນາະ ແລ້ວເຮົາຈະລົງໄປລຸ່ມພຸ້ນແຫຼະ ລົງໄປ ແຕ່ວ່າຕ້ອງອ້ອມລົງໄປທາງພຸ້ນນະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍຢູ່ໃນດ່ານ ແລ້ວກໍມີແຕ່ຫີນສ່ວນຫຼາຍ. ດຽວເຮົາຈະລົງໄປເບິ່ງຢູ່ລຸ່ມວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ຫາທາງລົງບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ ດຽວບັດນີ້ເຮົາຈະຂຶ້ນໄປຫາທີມງານເຮົາ ແລ້ວໄປຫາໝ່ອງພັກເຮົາເນາະ ເພາະວ່າລົງໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ມີແຕ່ຫີນໃຫຍ່ໆແບບນີ້ເລີຍ ມັນຂວາງໄວ້ນະ ເປັນຫຼືບເປັນຊອຍ. ດຽວເຮົາຈະຂຶ້ນໄປຫາທີມງານເຮົາພຸ້ນແຫຼະວ່າມັນ ເພາະວ່າມັນບໍ່ເປັນຕາຢູ່ເລີຍນະ ຫຼືວ່າຊິຢູ່ກະຖາມທີມງານເບິ່ງກ່ອນ. ດຽວຈະຍ້າຍໄປ ຝາກຕິດຕາມກັນໄວ້ທຸກຄົນ.
เอ้าเมื่อสิพักนำกันกับเขาบ่เขาพักข้างกันแต่ว่าเขามาเยี่ยมยาม
กะพ่อบ้านดองมานำนะมื้อนี้ ย่างเลาะเลียบพาเพิ่น เที่ยวชมเบิ่งแถวนี้เนาะ มื้อนี้เป็นไกด์นำทางเพิ่นมา มีรถไถคันหนึ่งมา เขาเจ้ามาจอดอยู่นี่เดี๋ยวเราจะไปสอบถามเพิ่นเบิ่งเนาะว่า เพิ่นมาหยังหรือว่ามาเฮ็ดหยังอยู่แถวนี้เนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันทุกคน
นั้นบ่ บ่อัน พักยังเนี่ย พักยังเนี่ย
ครับ
อ๋อ
เจ้ามาแต่บ้านได้ซั่น
เขาก็มาเดี๋ยวพุ่น
ก็บ่เห็นกันซั่นล่ะเขา
เอาก็เห็นแล้วก็คบเจ้าหั่นเด้
ว่า
อาจจะมานอนนี่บ่แม่นนะ
แม่น
บ่จากนี้ไปฮอดบ้านไกลบ่
ได้หยังแหละ
ฮอดค่ำ
ค่ำบ่
แม่น
จะไปครับ
เออ
มีไปที่ค่ำ
แล้วมาพักอยู่นี่
เออโอเค
คืนนี้อยู่นี่
เพราะมันใกล้น้ำ
บ่มานี่แหละมาหาภาวนานี่แหละ
เออค่อยเห็น
แล้วก็ไปหอยพระบาท
ค่อยเห็นอ่ะนะเขาเจ้าอันปฏิบัติธรรมอยู่นี่อันมีพระชบงพร้อมมีสนะพร้อมอยู่นี่
มันถ้ำนั้นมันลงไปข้างล่างมันไอ้นี่เด้ มันมีฮอดลงไปข้างล่างได้ถ้ำ
แล้วเพิ่นเห็นเขาจะบ่ยังใหม่บ่หรือเปล่าบ่ เขาจะบ่เห็นใหม่หา
ไม่เป็นชนะได้
ชนะนางบ่
ชนะนั้นแล้วก็มีพดไว้
เป็นอันนั้น
อาจจะมีพวกบางทีมันมีครูบาอาจารย์มาภาวนานะ
ถ้าเบิ่ง
นี่ก็ว่าเลาะมาภาวนาคืนนึง
เขาเจ้าเขามาจำศีลหรือว่า
คืนนึง ไปหอยพระบาท
พอบ้าน
มาประจำศีลภาวนาเนาะสำหรับ พี่น้อง
อาหารเตรียม
มาพบพ่อ
คือว่าครบเนาะ
ที่เจ้ามาแต่พระราชเนาะ ตาม
เขาเจ้ามาแต่พระลานเนาะ เดี๋ยวเราก็จะบ่รบกวนเวลาส่วนตัวเพิ่นบัดนี้เนาะ
เออก็ไปหอยพระบาทไปเอาบุญที่หอยพระบาท
ห้อยพระบาทมื้อนี้ก็มื้ออื่นห้อยพระบาทเนาะ
โอ้ยยังหลายมื้ออยู่เลย
อันนี้นี่เป็นธรรมทหารเก่าบ่ตัวนี้แม่นบ่
เตรียมทาน
จังหวะได้ก็บ่ค่อยฮู้ปานใด
เออเดี๋ยวมีผู้เชี่ยวชาญกว่านี้ฮู้
ค่อยมาหากิน
ทาก่อนเนาะไม่ได้อะไรกันจะ
แต่ว่าพูดถึงว่ามันก็เหมือนเป็นแต่ละด่านแต่ละด่านเมื่อก่อนมันก็มีแหละมันมียามมีทหารสมัยตะกี้อะดิ
เออมี
เพราะว่าค่อยห้องถามที่เจ้าดิ
แสดงว่าที่เจ้ามาในเคยมาอยู่แล้วบ่
เออเคยมาอยู่
ก็เคยมา
เออเคย
เขาเจ้าเคยมาจำศีลนะทุกคน เดี๋ยวเราจะบ่รบกวนเพิ่นแล้วเราจะไปเบิ่ง
ตามสบายเด้อครับ
ตาม ธรรมชาติต่อไปทุกคนนะ ถือว่าอยู่ในจุดนี้มีสัญญาณทุกคน มันเป็นที่สูงนะ นี่อยู่กลางด่านเลยมันบ่ค่อยมี ไม้บ้างหลายมันก็เลยมีสัญญาณเนาะแต่ว่าสำหรับหลัก9นะ หลัก7นี่ยัง หลัก7หลัก5นี่จักสิมีหรือบ่เลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะไปลงไปหากินข้าวกันบัดนี้ ຕອນນີ້ກະຖືວ່າເປັນທີ່ພັກຊົ່ວຄາວ ດຽວເຮົາຈະມາກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນທຸກຄົນເດ້. ກັບເຂົ້າມື້ນີ້ກະມີແຈ່ວບອງ ແລ້ວກະອົບແບ້ ຈັກໃສ່ອົບແບ້ກະ
ມັນວ່າ ມັນບໍ່ໄດ້ອັນ ກິນຫຼາຍປີແລ້ວ ຄວັນກຸ້ມ. ເດີນີ້
ແຈ່ວມາແຕ່ວຽງວະນີ້.
ໂອ້ ເປັນເສັ້ນໆ.
ຫຼວງພະບາງ.
ໂອ້ ມາແຕ່ຫຼວງພະບາງ.
ໃສ່ນ້ອຍແທ້ນີ້ ຈະນຳໝົດນີ້ ບໍ່ທັນໝົດຊ່ຳນີ້.
ເອີ ຄຸຍແລ້ວໝົດໄດ້ເນາະ.
ເອີ ໝົດໄດ້.
ໂອ້ ຄືຊິແຊບຂະໜາດນະ ຕົວນະອົບແບ້ເນາະ. ລະຫວ່າງການເດີນທາງກະຕຽມອາຫານມາ ຍັງບໍ່ຮອດຈຸດໝາຍປາຍທາງ.
ອໍ ມັນ ອັນນັ້ນມັນຂາຍ
ບັນຍາກາດເນາະ ກິນເຂົ້າແຄມດ່ານມື້ນີ້.
ຕົວນັ້ນຂາຍດີ ນັ້ນ ໂດຍ
ເອົາທີ່ດຽວເລີຍລະ
ໂດຍ ນີ້ ຮ້ອຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຂັບກັນນີ້ເຮີ້ຍ ອຸ່ນ ຍັງອຸ່ນຢູ່ນະ ເຂົ້າໄປນະ ເຂົ້າວັນໄປນະ.
ອັນນີ້ໜຶ້ງແລ້ວ ແລ້ວກໍໃສ່ຖົງມາເລີຍ.
ພໍ່
ໂອ້ ສຸດ ຂາຍດີແຈ່ວ.
ໄປໄດ້ແຊບບໍ່?
ສຸດຍອດ.
ໂອເຄ ທີມງານອີ່ມແລ້ວເນາະ. ບັດນີ້ເຮົາກໍມີແຕ່ຊິໄປຫາບ່ອນພັກ ເພາະວ່າອັນນີ້ເຮົາມາແວ່ກິນເຂົ້າເນາະ. ນີ້ແມ່ນບ່ອນພັກຂອງເຮົາສຳລັບມື້ແລງທຸກຄົນ. ລົດເຮົາກໍຈະໄດ້ຈອດຢູ່ຝັ່ງນີ້ນະ. ແລ້ວບັດນີ້ເຮົາຊິໄດ້ໄປຫາເລາະໃສ່ກັບດັກໜູ. ຖ້າຕິດຕາມກັນຊິໝານບໍ່ເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້. ບັນຍາກາດຍາມແລງທຸກຄົນ.
ເຮົາບໍ່ມີປີໃໝ່ ແລະກໍບໍ່ມີວັນເກີດ. <laughs> ໂອ້ຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຍອມນະ ໄປຖື
ມັນແບບ ກໍຄືເປັນ ຄືທຳມະຊາດເລີຍເນາະ.
ຕອນນີ້ກໍຕາເວັນຊິຕົກດິນແລ້ວນະ. ໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວກະຊິໄດ້ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເນາະ ສຳລັບຍາມແລງ. ລົມຄ່ອນຂ້າງແຮງນະມື້ນີ້ກະ
ຈັດການ
ອີກມື້ທີ່ອາກາດດີເນາະ ສຳລັບຢູ່ດ່ານຢູ່ພູເຮົາມື້ນີ້. ເດືອນກະເຄິ່ງລະ.
ເອົາ ອັນນີ້ເຊຟເພິ່ນ.
ຕອນນີ້ກໍຍັງຊ່ອຍກັນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຖ້າເບິ່ງວ່າກັບເຂົ້າເຮົາຊິເປັນຕາກິນບໍ່ມື້ນີ້ເນາະ. ຕົ້ມໄກ່ນະ ໂອເຄທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ອາຍຕວດໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫອມເລີຍ.
ຫອມເລີຍເດ້.
ຫອມຄັກ ໄດ້ກິນແລ້ວ.
ດຽວອົດໃຈລໍອີກຈັກໜ່ອຍເນາະ. ຕອນນີ້ກະລົມຄ່ອນຂ້າງແຮງນະ. ດຽວຖ້າກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຖ້າຢູ່ເລີຍເນາະ.
ເນາະ ບັນຍາກາດຢູ່ເດ້ເນາະ ຕົ້ມໄກ່ຢູ່ດ່ານ ເກາະລົມໜາວໆ.
ໂຢ.
ມາ.
ບ້າ ເນາະ ເນາະຄັກເລີຍ.
ຖືວ່າຕົ້ມໄກ່ມື້ນີ້ແຊບນະທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ກິນໄປເກືອບຊິເບິດແລ້ວລະ. ນີ້ ຍັງຢູ່ໝໍ້ອີກນີ້ ມີເຕີມຮອບສອງໄດ້ມື້ນີ້ນະ. ກິນເຂົ້າກາງດ່ານ ກາງສາຍລົມເລີຍມື້ນີ້.
ນະ ຕັກ
ໄຂ່ນີ້ເນາະ.
ນ້ຳຕົວທີສອງໃນບາດນີ້ ໄຂ່ນີ້ ເອົາແມ່ໄຂ່ນີ້ ຕົ້ມໄກ່ເລີຍນີ້ນະ.
ນີ້ໄຂ່ເນາະ.
ໄກ່ປູກໍມີໄຂ່ເນາະ.
ເອົາ ສ່ຳນີ້ກໍພໍແລ້ວເນາະ. ມາ ມາທຸກຄົນເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນມື້ນີ້ ເຂົ້າແລງມື້ນີ້.
ໂອ້ຍ ເປັນແບບ
ນະ ພໍ່ບ້ານເພິ່ນໄປລະມືດຕຶບເລີຍເນາະ. <laughs> ຈັ່ງໃດກໍຢ່າທຸກຄົນເອີຍ ບັດນີ້ຂໍອະນຸຍາດກິນເຂົ້າແລງກ່ອນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິໄດ້ລ່ຳລາພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນເລີຍເນາະ ເພາະວ່າພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້ານະ. ມື້ເຊົ້າເຮົາຈະໄປຫາຢາມມາກັບ ຫຼືວ່າຊິເລາະລາດເຊົ້າກໍແລ້ວແຕ່. ກະສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ.